สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ เสถียรทุเรียนอินทรีย์นะครับผม แรกเริ่มเดิมทีนะครับ ต้นนี้นะครับ ต้นทุเรียนต้นนี้สูงอยู่ 80 เซนติเมตรนะครับผม ผมซื้อมาต้นละ 300 นะครับ พี่น้องก็ว่า โอ้ ก็ซื้อมาแพงแท้พะนะ ผมซื้อในราคานี้อีหลีนะครับผม เดี๋ยวถ้าเบิ่งนะครับ มาเบิ่งอันปัจจุบันกันนะครับ ปัจจุบันสูงอยู่ที่ 110 เซนนะครับผม 110 เซน ซึ่งผมก็ปลูกทุเรียนต้นนี้ ผมปลูกได้ 3 เดือนนะครับผม 3 เดือน สูงขึ้น 30 เซนติเมตรนะครับ โอ้ ก็ถือว่าสูงอยู่เด้พี่น้อง สูงสำหรับผมนะครับ บางคนก็สิว่า โอ้ย ส่ำนี้ก็สิว่าสูงเนาะ ส่ำนี้ ก็บ่แม่นนะครับผม คันใส่เคมีเนี่ยก็สิสูงกว่านี้นะครับ ของผมน่ะปลูกแบบอินทรีย์นะครับ ได้ส่ำนี้ผมก็มีความพอใจเป็นอย่างมากเลยนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับ มื้อนี้ผมบ่ได้มาสาธิตให้เบิ่งเด้อพี่น้อง แต่ผมสิมาบอกวิธีการปลูกของผมนะครับ ว่าผมเฮ็ดจั่งใดนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็หาดินมานะครับ มาเฮ็ดเป็นโพนนะครับ กว้าง 120 เซนติเมตรนะครับ สูง 30 เซนติเมตร แล้วทีนี้นะครับ เราก็ก่นกลางโพนนะครับ ก่นกลางโพนประมาณ 50 เซนติเมตร พอก่นแล้วนะครับ เราก็นำมูลสัตว์นะครับ อย่างเช่น ขี้งัว ขี้หมู ขี้ควายก็ได้นะครับ เอามาใส่คุหนึ่งนะครับผม ของผมมันเป็นขี้ควายนะครับ คุหนึ่ง แล้วก็หาเศษใบไม้ ใบหญ้ามาใส่อีกคุหนึ่งนะครับผม แล้วเราก็เอาบักจกนี่คน คน คน คนเข้ากัน หลังจากนั้นนะครับ ก็นำจุลินทรีย์มาหมักนะครับ ของผมจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับน้ำหมักปลานะครับผม จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับผม ใส่แก้วหนึ่งนะครับ 200 ซีซีนะครับ ต่อน้ำ 10 ลิตร น้ำหมักปลาคือกันนะครับผม คนให้เข้ากัน แล้วก็มาหดนะครับผม มาหดแล้วก็เอาดินกลบหมักไว้ 1 เดือนนะครับผม พอผ่านไป 1 เดือนนะครับ เราก็มาก่นเบิ่งนะครับ ถ้ามีความร้อนอยู่ เราก็หมักต่ออีกอาทิตย์หนึ่งนะครับผม ถ้าเย็นแล้วเราก็ปลูกได้เลยนะครับผม บัดนี้การปลูกนะครับ การปลูกก็เอาถุงดำออกแล้วก็เบิ่งนะครับ เบิ่งว่ามีรากคดบ่นะครับ ถ้ามีรากคดนะครับ เราก็ตัดออกนะครับผม ตัดออกแล้วเราจั่งเอาลงปลูกนะครับ เคิ่งเบ้าเด้อพี่น้องเด้อ เอาลงดินนี่เคิ่งเบ้านะครับ เอาลงดินเคิ่งหนึ่ง แล้วก็อีกเคิ่งหนึ่งเอาไว้ผิวดินนะครับ แล้วก็ถมไว้นะครับ แล้วทีนี้พี่น้องก็ไปหาดินนะครับ ดินที่มีใบไม้ทับถมกันเป็นเวลาหลายปีนะครับ หามาสามถังสีนะครับ แล้วก็มากลบอีกเทื่อหนึ่งนะครับผม มากลบไอ้เบ้าที่เหลือข้างเทิงนะครับ บัดทีนี้ก็ให้มันเสมอกันกับเบ้าข้างเทิงนะครับผม บ่ต้องไปถมโคนมันนะครับ บัดนี้พอเราเฮ็ดแล้วเราก็รดน้ำนะครับ รดน้ำ 3 มื้อแรกเราก็รดไปนะครับ ในช่วงนี้เป็นหน้าฝนเราก็รดเบิ่งก่อน 3 มื้อ ถ้าฝนตกเราก็บ่รดนะครับผม ในช่วงหน้าแล้งเราก็รดทุกมื้อนะครับผม รดทุกมื้อเลยนะครับ มันอยู่ที่เรานะครับ เราก็เบิ่งความชื้นเอา ถ้ามันชื้นอยู่เราก็บ่รดนะครับ ถ้ามันบ่ชื้นเราก็รดนะครับ อันนี้คือการปลูกของผมนะครับผม สำหรับการดูแลนะครับ การให้ปุ๋ยผมก็จะให้เดือนละเทื่อนะครับผม ก็สิมีมูลไส้เดือนกับปุ๋ยหมักนะครับ มูลไส้เดือนนี่ผมจะให้เดือนละเทื่อนะครับ แต่ปุ๋ยหมักนี่ผมจะให้ 3 เดือนเทื่อหนึ่ง ก็คือสรุปก็คือผมให้ทุกเดือนนะครับ ให้วันที่ 1 นะครับผม บัดนี้สำหรับจุลินทรีย์ทางดินนะครับ ผมก็ให้ 10 มื้อเทื่อหนึ่งนะครับ วันที่ 1 วันที่ 1 วันที่ 10 วันที่ 20 นะครับผม แล้วก็จุลินทรีย์ทางใบนะครับ ผมก็ให้อาทิตย์ละเทื่อนะครับ สำหรับจุลินทรีย์ทางดินนะครับ ผมก็จะให้ 200 ซีซีต่อน้ำ 10 ลิตรนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง น้ำหมักปลานี่ 3 ช้อนโต๊ะนะครับ ต่อน้ำ 10 ลิตรนะครับผม บัดนี้ทางใบนะครับ ผมจะให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ช้อนหนึ่งนะครับ ต่อน้ำ 2 ลิตร น้ำหมักปลาช้อนหนึ่งต่อน้ำ 2 ลิตรนะครับ รวมกันเลยครับ ฉีดพร้อมกัน สำหรับเพลี้ยนะครับ เพลี้ยผมก็ใช้น้ำส้มควันไม้กับน้ำหมักไหลแดงนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับ สำหรับการปลูกทุเรียนให้ใหญ่ไวนะครับ ในแบบของอินทรีย์ของผมนะครับผม ที่ผมปลูกนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะพี่น้องเด้อ ถ้าพี่น้องก็ลองนำไปใช้เบิ่งก็ได้นะครับ เพราะว่าผมก็เป็นมือใหม่นะครับผม ในการปลูกทุเรียนนะครับ ก็ลองเบิ่งนะครับ เพราะว่าผมเฮ็ดเบิ่งแล้วมันก็ได้ผลนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์นะครับ แล้วก็ได้ความรู้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องเสถียรทุเรียนอินทรีย์นะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีแต่เพียงแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ